เศรษฐาปากห้อยจนได้เรื่องหลังลั่นนายกมี2คน นายสุทธิชัยหยุ่นนะคะสื่อมวลชนอาวุโสเนี่ยได้โพสต์รูปภาพนายเศรษฐาโค้งหัวคารวะจูบมือนางสาวแพทองธารชินวัตรหลังได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่นะคะพร้อมระบุข้อความในทวิตเตอร์ว่าไม่ได้ถามเล่นๆถามจริงๆเพราะคุณเศรษฐาเนี่ยล้อเล่นกับนักข่าววันก่อนว่าจะเอานายกคนไหนมี2คนนะทำให้คนไทยบางคนเนี่ยคิดจริงๆว่าหรือเราเนี่ยมีนายกถึง3คน ซึ่งทางด้านของคุณเจฟอมรัตน์นะคะก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้ด้วยนะคะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยดูแย่ลงทุกวัน จากกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้นำคณะครม.พร้อมนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติชมภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนะคะทั้งนี้เนี่ยภายในโรงภาพยนตร์นะคะนายกเนี่ยก็ได้นั่งคู่กับนายเสริมศักดิ์ขณะที่นางสาวแพทองธารเนี่ยนั่งคู่กับนายปิฎกสุขสวัสดิ์สามีนะคะด้านแพทย์หญิงภักดิ์พิไลทวีสินภริยานายกเนี่ยก็ตามมาภายหลังนะคะโดยบรรยากาศเนี่ยเป็นไปอย่างผ่อนคลายนะคะมีการพูดคุยหยอกล้อกันสนุกสนานพร้อมกับชนป๊อปคอร์นโชว์ผู้สื่อข่าวแล้วก็ช่างภาพนะคะและระหว่างนั้นนะสื่อมวลชนเนี่ยก็ได้ขอให้นายกรัฐมนตรีหันซ้ายแล้วก็หันขวานะเพื่อถ่ายภาพทุกมุมนายกเนี่ยจึงกล่าวอย่างอารมณ์ดีว่านายกคนไหนมี2คนนะพร้อมกับชู2นิ้วนะทำให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็แซวกลับว่านายกเปิดประเด็นเองนะทำให้นายกเนี่ยหัวเราะแล้วก็ชวนนางสาวแพทองธารเนี่ยชนป๊อปคอร์นนะคะต่อมานายสุทธิชัยหยุ่นนะคะสื่อมวลชนอาวุโสก็ได้โพสต์รูปนายเศรษฐานะโค้งหัวคำนับจูบมือนางสาวแพทองธารชินวัตรหลังได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมกับระบุข้อความว่าไม่ได้ถามเล่นๆถามจริงๆเพราะคุณเศรษฐาเนี่ยล้อเล่นกับนักข่าววันก่อนว่าจะเอานายกคนไหนมี2คนนะทำให้คนไทยบางคนเนี่ยคิดจริงๆหรือว่าเราเนี่ยมีนายกถึง3คนล่าสุดนะคะนายเศรษฐาเนี่ยก็ได้รีทวีตโพสต์ดังกล่าวนะคะพร้อมตอบกลับว่าคนเดียวครับเศรษฐาทวีสินหลังจากที่ประชุมใหญ่วิสามัญพรรคเพื่อไทยนะคะได้ลงมติเลือกนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่นะคะโดยนางสาวแพทองธารเนี่ยได้แสดงวิสัยทัศน์นำพรรคเพื่อไทยนะคะหนึ่งในคนที่ร่วมแสดงความยินดีก็คือนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่นอกจากจะแสดงความยินดีแล้วเนี่ยก็ยังบอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีได้สบายๆจนหลายคนเนี่ยเกิดคำถามว่าแบบนี้เนี่ยนายเศรษฐาจะเป็นนายกครบ4ปีหรือไม่อย่างไรนะคะขณะที่นางสาวสิริกัญญาตันสกุลนะคะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็กล่าวถึงกรณีนี้นะคะผู้บอกว่ากรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้แสดงความยินดีเป็นการส่วนตัวแต่ขอแสดงความยินดีผ่านสื่อมวลชนที่ได้รับตำแหน่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะคู่แข่งทางการเมืองเนี่ยมองว่าเป็นโอกาสดีที่ทำให้ตลาดพรรคการเมืองไทยเนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้นส่งเสริมให้ประชาชนมีแนวทางที่จะได้รับประโยชน์มากขึ้นจากที่พรรคการเมืองแข่งขันกัน ส่วนที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเคยหลุดปากออกมาว่าจะมีนายกรัฐมนตรี2คนสะท้อนว่าจะเปลี่ยนตัวนายกในอนาคตหรือไม่นางสาวสิริกัญญานะก็ได้เปิดเผยว่าต้องไปสอบถามนายเศรษฐาว่าหมายถึงใครเป็นนายเศรษฐากับนางสาวแพทองธารหรือว่ามีคนอื่นอีกคงไม่ใช่จะเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีกันง่ายๆเพราะเพิ่งได้รับตำแหน่งเนี่ย2 เดือนต้องดูในระยะยาวนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ไม่พลาดนะคะสำหรับคุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคปมิตต์กุลนะคะอดีตสสพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ได้โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวด้วยนะคะว่าคุณเศรษฐาเนี่ยดูแย่ลงทุกวันซึ่งความเคลื่อนไหวในพรรคเพื่อไทยนะจะมีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องติดตามชมกันต่อไปค่ะ ท็อปวราวุธคนจริงตอกหน้าเพจข่าวปมลดใช้ถุงพลาสติก เพจหนึ่งนะคะได้ออกมาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับนโยบายดังกล่าวนะคะว่างงกับนโยบายเลิกใช้ถุงพลาสติกของวราวุธห้างใหญ่เนี่ยสนองนโยบายไม่ให้ถุงแล้วแต่หันมาขายถุงใบละ15 บาทมึงช่วยชาติหรือซ้ำเติมประชาชนกันแน่วราวุธ ซึ่งคุณวราวุธนะก็ได้ออกมาตอบกลับนะคะว่าก็ลองรวมหัวกันไม่ซื้อถุงทำให้ห้างใหญ่ที่ผลิตถุงมาขายเจ๊งไปเลยสิครับไปลองดูสถานการณ์โลกบ้างไหมครับว่าเข้าขั้นวิกฤตแค่ไหนสงสัยในประเด็นใดหรืออยากเปิดโลกทัศน์เพิ่มผมยินดีให้ความรู้ครับจากกรณีของมาตรการลดใช้ถุงพลาสติกนะคะแล้วก็งดแจกถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวจากร้านค้าปลีกขนาดใหญ่เพื่อลดการกลายเป็นขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ทางชีวภาพรวมถึงส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าแล้วก็ยั่งยืนโดยมีการเริ่มลดการใช้ถุงพลาสติกเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 2563 นะคะแล้วก็เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอีกครั้งนะในขณะนี้นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยนโยบายดังกล่าวเนี่ยก็เกิดการตั้งคำถามขึ้นนะครับเพราะลดการแจกถุงพลาสติกฟรีแต่ห้างสรรพสินค้าและก็ร้านค้าชั้นนำเนี่ยหลากหลายพื้นที่นะก็หันกลับมาจำหน่ายถุงพลาสติกสำหรับผู้ประสงค์ที่จะซื้อถุงในราคาเริ่มต้น 15 บาทว่าเป็นการช่วยเหลือประชาชนจริงหรือไม่นะคะโดยมีเพจหนึ่งนะคะออกมาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับนโยบายดังกล่าวนะคะว่างงกับนโยบายเลิกใช้ถุงพลาสติกของวราวุธห้างใหญ่สนองนโยบายไม่ให้ถุงแล้วแต่หันกลับมาขายถุงใบละ 15 บาทช่วยหรือซ้ำเติมประชาชนกันแน่วราวุธแต่งานนี้ไม่ต้องสงสัยนานนะคะเพราะว่านายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ออกมาตอบกลับเองเลยนะคะว่าก็ลองรวมหัวกันไม่ซื้อถุงทำให้ห้างใหญ่ที่ผลิตถุงมาขายเจ๊งไปเลยสิครับได้ลองดูสถานการณ์โลกบ้างไหมครับว่าเข้าขั้นวิกฤตแค่ไหนสงสัยในประเด็นใดหรืออยากเปิดโลกทัศน์เพิ่มผมยินดีให้ความรู้ครับทางด้านของคุณโจมนธนีนะก็ได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีดังกล่าวด้วยนะคะว่าเรื่องนี้เจ๊ต้องรีบแชร์ให้โลกรู้นี่แหละค่ะต้องกล้าสวนชี้แจงแบบเด็ดขาดชัดเป๊ะทุกประเด็นแบบนี้ค่ะอย่ามัวแต่เล่นบทคนดีไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาอย่าไปแลกบลาบลาบลาพวกนี้เนี่ยก็ย่ามใจ เรามีคนกล้าสวนแบบคุณชาดาแล้วเพิ่มคุณท็อปวราวุธศิลปะอาชาไปด้วยอีกคน FC จะฟินเลยค่ะซึ่งก็มีชาวเน็ตนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะว่าอยู่ญี่ปุ่นค่ะพี่โจพกถุงผ้าไปซูเปอร์ค่ะถ้าวันไหนลืมเนี่ยก็ต้องซื้อถุงก๊อบแก๊ปจากซูเปอร์นั้นๆนั่นแหละค่ะราคา 2-6 เยนแล้วแต่ขนาดของถุงค่ะถุงเล็กก็ถูกถุงใหญ่ก็แพงขึ้นตามขนาดค่ะถ้าไม่อยากได้ถุงก๊อบแก๊ปเนี่ยก็มีถุงผ้าให้บริการราคาเบาๆค่ะมีตั้งแต่ราคาประมาณ 400-500 เยนไปจนถึง 1,000 กว่าเยนเลยตามแต่คุณภาพแล้วก็หรือการออกแบบนะคะถ้าไม่อยากจ่ายขนาดนี้ควรเตรียมตัวให้พร้อมทุกครั้งก่อนออกจากบ้านที่โตเกียวเนี่ยมีเตาเผาขยะหลายแห่งค่ะจะว่าไปแทบไม่ต้องคิดมากเรื่องการกำจัดขยะเลยละค่ะเพราะเผาทีเนี่ยไม่เหลือซากในขณะที่บ้านเราเนี่ยกว่าจะหาจุดติดตั้งเตาเผาขยะชุมชนได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยการจัดการขยะที่ญี่ปุ่นนี่ก็ไม่ง่ายค่ะขยะชิ้นใหญ่เนี่ยต้องเสียเงินค่ากำจัดด้วยเพจข่าวแบบนี้เหมือนมีเพื่อปั่นกระแสมากกว่าไม่เน้นหาความรู้เอาซะเลยแล้วก็ยังมีบอกอีกนะคะว่าคุณท็อปวราวุธเนี่ยคือความหวังของเรารองจากคุณพีรพันธ์นะครับนอกจากลุงตู่แล้วรักสองท่านนี้มากตอบได้ดีมากค่ะสุภาพแต่เจ็บนี่ใช้ถุงผ้าแบบพกพามาแล้ว3 ปีกว่ามันมีถุงหลายแบบมากที่ใช้ใส่ของได้ตลอดใส่ได้เยอะด้วยไปอยู่ไหนมาตอนเขาให้ใช้ถุงผ้าพกไปเองชอบคนแบบนี้สุภาพแต่หนักแน่นเข้มแข็งขี้เกียจเป็นนิสัยโทษทุกสิ่งยกเว้นตัวเองนอกจากนี้นะคะในโลกออนไลน์เนี่ยก็ยังมีเพจหนึ่งได้พูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันนะคะเขาบอกว่าจริงๆลดไปได้เยอะนะแถมสังคมเนี่ยตื่นตัวด้วยไม่อยากซื้อก็พกมาเองแต่คนที่ไม่ได้เอามาเนี่ยก็มีขายไม่ตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไปคงต้องปรับตัวกันครับช่วงนั้นถือเป็นปัญหาใหญ่ถุงที่เอามาใช้กันเนี่ยก็ใช่ว่าจะใช้ซ้ำกลายเป็นขยะอีกแบบนึงแทนเราคงต้องปรับตัวกันอีกหน่อยเปลี่ยนวัสดุกันอีกนิดคิดถึงพี่ท็อปครับเห็นด้วยที่การพูดคุยเรื่องนี้ไม่ต้องใช้คำหยาบก็ได้ครับ